ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่สองของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่สิบทัณฑวรรควรรณนา เรื่องที่เจ็ดประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้าย พระพุทธภาษิต โยทันเทนะอทันเทสุ อัปปทุตเทสุทุสติ ทสันนมัญญตรังฐานัง ขิปปเมวะนิคัจฉติ เวทนังพรุสังชานิง สรีรสะจะเพทนัง ครุกังวาปิอาพาทัง จิตตักเขปังวปาปุเน ราชโตวาอุปสักขัง อัพภคานังวทารุณัง ปริคยังวยาตินัง โภคานังวปพังคุนัง อัฏฐวาสะอาคารานิ อักขิทหติปาวโก กายัสสะเพทาทุปปัญโย นิรยังโสอุปปัชชติ คำแปล ผู้ใดประทุษร้ายด้วยท่อนไม้ ในท่านผู้ไม่มีท่อนไม้ ผู้ไม่ประทุษร้ายใคร ผู้นั้นย่อมถึงฐานะสิบอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเร็วคือ มีเวทนากล้าหนึ่ง ความเสื่อมทรัพย์หนึ่ง ความขาดแห่งสรีระหนึ่ง อาพาธหนักหนึ่ง จิตฟุ้งซ่านหนึ่ง อุปสรรคจากพระราชาหนึ่ง การถูกกล่าวตู่อย่างทารุณแสบเผ็ดหนึ่ง ความสิ้นญาติหนึ่ง ความพินาศแห่งโภคะหนึ่ง มิฉะนั้นไฟป่าย่อมไหม้เรือนหนึ่ง คนพาลนั้นเป็นผู้มีปัญญาทราม ย่อมตกนรกเมื่อตายแล้ว อธิบายความขอนำมติของพระอรรถกถาจารย์มากล่าวก่อน คำว่าเวทนากล้านั้นหมายถึงโรคอันเป็นเหตุให้ปวดอย่างหนัก เช่นโรคปวดศีรษะเป็นต้น คำว่าความเสื่อมนั้นหมายถึงความเสื่อมทรัพย์ คำว่าความขาดแห่งสรีระหมายถึงการถูกตัดมือตัดเท้าเป็นต้น คำว่าอาพาธหนักหมายถึงป่วยหนัก เช่นเป็นอัมพาตตาบอด เป็นง่อย และโรคเรื้อนเป็นต้น คำว่าจิตฟุ้งซ่านได้แก่เป็นบ้า คำว่า ความขัดข้องแต่พระราชาอธิบายว่าได้รับการดูหมิ่นเกลียดชังจากพระราชา แล้วถูกถอดยศลดตำแหน่ง มีตำแหน่งเสนาบดีเป็นต้น คำว่าถูกกล่าวตู่อย่างรุนแรง ได้แก่ถูกใส่ความด้วยเรื่องไม่จริง ไม่ได้ทำเขาก็ว่าได้ทำ ไม่ได้เห็นเขาก็ว่าได้เห็น คำว่าความสิ้นญาติหมายถึงความย่อยยับแห่งเครือญาติผู้พอเป็นที่พึ่งพำนักได้ คำว่าความพินาศแห่งโภคะ หมายถึงทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ ถึงความพินาศย่อยยับไป สัตว์สองเท้าสี่เท้าล้มตายด้วยโรคระบาด หรือตาบอดใช้การไม่ได้ คำว่าไฟป่าย่อมไหม้เรือนนั้น คือเมื่อไฟอย่างอื่นไม่มี ไฟป่าย่อมตั้งขึ้นตามธรรมดาของมัน แล้วลามมาไหม้บ้านเรือน หรือฟ้าผ่าลงมาถูกบ้านเรือนของบุคคลผู้นั้น สาระสำคัญที่พระอรรถกถาจารย์อธิบายไว้มีเพียงเท่านั้น ต่อไปนี้ข้าพเจ้าขออธิบายเพิ่มเติมบ้าง โดยไม่ละแนวของพระอรรถกถาจารย์ อันที่จริงการประทุษร้ายซึ่งกันและกันมีโทษมากอยู่แล้ว ทั้งโทษในปัจจุบันและอนาคต ทั้งโทษในโลกนี้และในโลกหน้า การประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้าย ยิ่งมีโทษมากขึ้นหลายเท่า เช่นบุตรธิดาประทุษร้ายมารดาบิดา ศิษย์ประทุษร้ายครูอาจารย์ ราษฎรประทุษร้ายพระราชาผู้ดำรงมั่นอยู่ในธรรม ศาสนิกประทุษร้ายนักบวชผู้มีศีลบริสุทธิ์ไม่มีมลทิน มิตรประทุษร้ายมิตรผู้มีอุปการะต่อตน ภรรยาประทุษร้ายสามีผู้ไม่มีความผิด ผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยธรรม สามีผู้ประทุษร้ายภรรยาผู้ไม่มีมลทินแห่งหญิง ผู้จงรักภักดี ปรนนิบัติให้มีความสุข การประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้าย เหล่านี้เป็นบาปหนักทั้งสิ้น เป็นเวรกรรมติดตัวไปนาน ดังเรื่องต่อไปนี้ เรื่องประกอบพระมหาโมคคัลลานะเถระ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่เวรุวนาราม เมืองราชคฤห์ สมัยนั้นลาภสักการะเป็นอันมากเกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนา เพราะความที่ประชาชนเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าบ้าง ในพระสาวกบ้าง วันหนึ่ง พวกเดรัจฉีคือนักบวชนอกพุทธศาสนาประชุมกัน ได้มีการถกกันในที่ประชุมว่า เหตุไรลาภสักการะจึงเกิดแก่พระสมณโคดมมากมายนัก ในที่สุดได้เห็นพ้องต้องกันว่า พระมหาโมคคัลลานะเป็นสำคัญ ท่านมีฤทธิ์มากไปนรกสวรรค์ได้ แล้วนำเรื่องในนรกสวรรค์มาบอกแก่คนทั้งหลายว่า คนทำกรรมอย่างนี้ไปสวรรค์ ทำอย่างนั้นไปนรก ด้วยเหตุนี้คนจึงเลื่อมใสมาก พระมหาโมคคัลลานะเป็นกำลังสำคัญของพระสมณโคดม ถ้าพวกเราสามารถฆ่าพระมหาโมคคัลลานะเสียได้ พระพุทธเจ้าก็ขาดกำลังสำคัญ ไม่สามารถเรียกร้องความเคารพนับถือจากมหาชนได้อีกต่อไป แต่นั้นลาภสักการะก็จะหลั่งไหลมาหาพวกเรา คิดกันดังนี้แล้วก็วางแผนสังหารพระมหาโมคคัลลานะ เรี่ยไรทรัพย์จากพวกอุปถากได้พันกหาปณะ ได้เอาทรัพย์นั้นจ้างโจรคณะหนึ่งให้ไปสังหาร พวกโจรเห็นแก่เงินจึงรับทำ เวลานั้นพระมหาโมคคัลลานะอยู่ที่กาลศิลา พวกโจรไปล้อมที่อยู่ของท่าน พระเถระทราบแล้วหนีไปได้ด้วยกำลังฤทธิ์ ในวันรุ่งขึ้นพวกโจรไปล้อมอีกท่านหนีได้ โดยทำนองนี้เวลาล่วงไปสองเดือน พอย่างเข้าเดือนที่สามพระเถระพิจารณาว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นการชักมาแห่งกรรมอันตนเคยทำไว้แล้วในปางก่อน ท่านจึงไม่ได้หลบหนี การชักมาแห่งกรรมแน่นอนทีเดียว คนที่วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏย่อมจะต้องเคยทำกรรมดีบ้างชั่วบ้างมาแล้วทั้งสิ้น กรรมย่อมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้ผล ชีวิตมนุษย์เป็นสนามทดลองแรงกรรมของคน ช่วงชีวิตใดมีความราบรื่นผาสุก คิดอะไรทำอะไรก็ถูกต้องเหมาะสมไปหมด แสดงว่าช่วงนั้นกรรมดีกำลังให้ผล ช่วงใดชีวิตมีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวาย คิดอะไรทำอะไรผิดไปเสียหมด ช่วงนั้นแสดงว่ากรรมชั่วกำลังให้ผล การชักมาแห่งกรรมจึงเป็นสิ่งน่ากลัวด้วยประการฉะนี้ พวกโจรจับพระเถระได้ทุบด้วยท่อนไม้จนแตกยับเยินเหมือนข้าวสารหัก พวกมันเหวี่ยงทิ้งไปที่พุ่มไม้แห่งหนึ่งด้วยเข้าใจว่าตายแล้ว แต่พระเถระยังหานิพพานไม่ ท่านคิดว่าจักเฝ้าพระศาสดาเสียก่อนแล้วปรินิพพาน จึงประสานกระดูกด้วยกำลังฤทธิ์ ด้วยเครื่องประสานคือฌาน ทำให้กระดูกมั่นคงเหมือนเดิมแล้วไปเฝ้าพระศาสดาโดยทางอากาศ ทูลลาเพื่อปรินิพพาน เมื่อพระทศพลเจ้าทรงทราบว่าพระเถระจักไปปรินิพพานที่กาลศิลาจึงตรัสว่า โมคคัลลานะ ขอเธอพึงกล่าวธรรมแก่เราก่อนแล้วจึงค่อยไป เราจะไม่ได้พบเห็นเธออีก พระเถระเหาะสู่อากาศแสดงฤทธิ์ประการต่างๆ กล่าวธรรมถวายพระศาสดา ถวายบังคมแล้วไปยังกาลศิลาปรินิพพานที่นั่น น่าสังเกตว่าพระตถาคตเจ้าไม่ได้ทรงถือพระองค์ว่าทรงเป็นธรรมราชาเลย เมื่อพระสาวกจะปรินิพพาน ยังทรงขอร้องให้กล่าวธรรม หรือแสดงธรรมให้พระองค์ทรงสดับ ทรงเป็นผู้เคารพธรรมอย่างแท้จริง สมกับที่ได้ทรงปฏิญญาไว้ ข่าวเรื่องพระเถระถูกประหารจนปรินิพพานนั้นแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทั่วชมพูทวีป พระเจ้าอชาตศัตรู ราชาแห่งแคว้นมคธ ทรงสั่งตำรวจออกตามจับทันทีที่ทรงทราบ โจรได้ทรัพย์แล้วไปดื่มสุรากันในโรงสุราแห่งหนึ่ง เกิดทะเลาะกันขึ้น คนหนึ่งท้องหลังอีกคนหนึ่งให้ล้มลง ต่างคนต่างกล่าวอวดอ้างถึงวีรกรรมของตน คือการลงมือตีพระมหาโมคคัลลานะว่าใครลงมือตีก่อนกัน คนชั่วพบกับคนชั่ว ความลับก็แตกออกมา ความลับไม่มีในโลกเป็นความจริงยิ่งนัก โจรกับโจรและคนเป็นศัตรูกันย่อมนำความพินาศมาให้กันเสมอ ตำรวจจับโจรเหล่านั้นได้ทั้งหมดแล้วทูลพระราชา โจรเหล่านั้นรับสารภาพและกราบทูลว่าสมณะนอกพุทธศาสนาพวกหนึ่งจ้างให้ฆ่า พระราชารับสั่งให้จับสมณะเปลือยทั้งหมดพวกนั้นรวมกับพวกโจร ให้นำมาที่พระลานหลวง ให้ฝังลงในหลุมแค่สะดือกลบด้วยฟางแล้วก่อไฟเผา เมื่อไฟไหม้แล้ว ให้ไถด้วยไถเหล็กให้เป็นท่อนเล็กท่อนน้อย ผลตอบแทนแห่งการประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้ายเห็นทันตา อันหนึ่ง นักบวชนอกพุทธศาสนาเมื่อปรารถนาความสุขแห่งตน ไฉนเล่าจึงเบียดเบียนผู้อื่น ผู้ทำเช่นนั้นย่อมไม่ได้สุข ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า น่าสังเวชเหลือเกิน พระมหาโมคคัลลานะมรณภาพไม่สมควรเลย ไม่น่าจะมรณภาพด้วยอาการอย่างนั้น ภิกษุไม่มีญาณไกลออกไปจึงพูดอย่างนั้น เหมือนคนดูหนังหรือละครเพียงฉากเดียว พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย การนิพพานของโมคคัลลานะไม่สมควรแก่เธอในอัตภาพนี้ แต่สมควรคือเหมาะแก่กรรมที่เธอเคยทำไว้ชาติก่อน เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามถึงปุพพกรรมของพระเถระ จึงตรัสเล่าดังนี้ กรรมเก่าของพระมหาโมคคัลลานะ ในอดีตกาลกุลบุตรชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่งปรนนิบัติมารดาบิดา อยู่อย่างกตัญญูกตเวที มารดาของเขาได้ขอร้องให้เขาแต่งงาน เพื่อจะได้มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระในบ้าน ก็ปฏิเสธหลายครั้ง แต่พ่อแม่ก็นำสตรีสาวผู้หนึ่ง มาให้เป็นภรรยาของเขาจนได้ พ่อแม่ย่อมอยากเห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝาตั้งแต่ตนยังมีชีวิตอยู่ พอได้ชื่นชม แต่บางทีเรื่องกลับเป็นละครเศร้า หญิงสะใภ้ของเขาเป็นคนไม่ดี ปฏิบัติพ่อแม่อยู่ได้เพียง สองถึงสาม วันเท่านั้นก็เบื่อหน่ายคิดกำจัด บอกสามีให้ทราบว่าไม่อาจอยู่ร่วมกับแม่ผัวพ่อผัวได้ เพราะท่านทั้งสองสกปรกชอบทำเลอะเทอะ แต่สามีไม่ได้เชื่อฟัง วันหนึ่งเมื่อสามีไปภายนอกนางลูกสะใภ้เอาปอ ก้านปอ และข้าวยาคูมาทิ้งเรี่ยราดไว้ให้เต็มเรือน สามีกลับมาเห็นถามว่านี่อะไรกัน นี่แหละคือการกระทำของมารดาบิดาของท่าน อย่างนี้แล้วจะให้ฉันอยู่ร่วมด้วยอย่างไร ฉันไม่อาจอยู่ร่วมได้อีกต่อไป เขาเห็นด้วยตาอย่างนั้นได้ฟังด้วยหูซ้ำเข้าอีกอาการบ่นพร่ำของภรรยาก็กระทบหูกระทบใจอยู่เสมอ บุคคลแม้ได้บำเพ็ญบารมีไว้มากเห็นป่านนี้ก็ยังเอนเอียงเปลี่ยนแปลงหลงเชื่อภรรยาและแตกกับบิดามารดาได้ เขาวางแผนสังหารมารดาบิดาทันทีให้ท่านทั้งสองบริโภคอาหารแล้วกล่าวว่า พวกญาติที่เคารพนับถือท่านทั้งสองหวังการมาของท่าน คือต้องการให้ท่านทั้งสองไปเยี่ยมเรือนเพื่อเป็นมงคล ลูกจะพาพ่อและแม่ไป มารดาบิดาเชื่อยอมตามเขาให้ท่านทั้งสองขึ้นยานน้อยพาไป เมื่อถึงกลางดงเขาลวงพ่อแม่ว่า แถวถิ่นนี้มีโจรซุ่มอยู่มากลูกจะลงไประวังภัยขอให้พ่อถือเชือกโคไว้โคจักเดินไปเอง มอบเชือกไว้ในมือของบิดาแล้วลงจากเกวียนครู่หนึ่งต่อมาจึงทำเป็นเสียงโจรเข้าทุบตีพ่อแม่ ขณะถูกตีนั้นพ่อแม่เป็นห่วงเขามากกว่าตนร้องบอกว่า ลูกเอ๋ยพ่อแม่แก่แล้วเจ้าจงรักษาตัวให้ปลอดภัยเถิดไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ ขณะที่พ่อแม่ร้องอยู่อย่างนี้ก็ทุบตีจนตายแล้วทิ้งไว้ในดง ด้วยกรรมนี้พระมหาโมคคัลลานะไหม้ในนรกหลายแสนปี เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ถูกทุบตีให้ถึงตายอย่างนี้ถึงร้อยชาติเพราะเศษกรรมที่เหลือ พระศาสดาตรัสต่อไปว่า มหาโมคคัลลานะถึงมรณะอย่างนี้เหมาะสมแก่กรรมของตนในอดีต พวกเดรัจฉีและโจรที่ประทุษร้ายบุตรของเราผู้ไม่ประทุษร้ายก็เหมือนกัน เพราะผู้ประทุษร้ายในบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายย่อมพบกับความพินาศสิบอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่าโยทันเทนะอทันเทสุเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น ผู้ใคร่การศึกษาพึงดูเรื่องต่อไปนี้ประกอบการพิจารณาเกี่ยวกับการประทุษร้ายในท่านผู้ไม่ประทุษร้าย หนึ่ง เรื่องประทุมราชในอรรถกถาจุลปทุมชาดกวรรคที่ห้าแห่งทุกกนิบาต หรือในมงคลทีปนีภาคสองกตัญญุตากถา ในเรื่องนี้พรรณนาถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของสามีคือปทุมกุมาร เพื่อความสุขของภรรยาเมื่อเดินทางกันดารหาน้ำดื่มไม่ได้ปทุมกุมารยอมเจาะเอาเลือดในกายให้ภรรยาดื่ม ต่อมาภรรยามีชู้กับบุรุษด้วนวางแผนปลงพระชนปทุมกุมารโดยผลักให้ตกเหว แต่ปทุมกุมารไม่สิ้นพระชนภายหลังกลับเมืองได้ครองราชย์ บุรุษด้วนกับภรรยาเป็นขอทานนางต้องเที่ยวแบกบุรุษด้วนอยู่ด้วยความทรมานนักหนา ได้เพชรแล้วขว้างทิ้งไปเอาเศษเหล็กมาแทน เรื่องที่สอง เรื่องคนและสัตว์สี่ชนิด จตุชนวัตถุ ในอรรถกถาสัจจังกิรชาดกวรรคที่แปดแห่งเอกนิบาต หรือในมงคลทีปนีภาคสองกตัญญุตากถาเล่าว่า คนและสัตว์สี่ชนิดลอยน้ำมา คือพระราชกุมารองค์หนึ่ง หนู ลูกนกแขกเต้าและงู ดาบสช่วยไว้ ภายหลังพระราชกุมารประทุษร้ายดาบส เพราะโกรธว่าช่วยสัตว์ก่อนตน เมื่อได้ครองราชย์แล้วให้เฆี่ยนหลังดาบส ต่อมาพระราชานั้นถูกประชาชนปลงพระชน เพราะเกลียดชังที่ไม่มีความกตัญญูกตเวที สาม เรื่องพรานป่ากับพญาช้างโพธิสัตว์ ซึ่งพรานป่าไปขอตัดงาถึงสามครั้ง เป็นผู้ประทุษร้ายมิตร ในที่สุดต้องถูกแผ่นดินสูบ โปรดดูในลีลวชาดก วรรคที่แปดแห่งเอกนิบาต สี่ เรื่องขันติวาทีดาบส ในอรรถกถาขันติวาทีชาดก วรรคที่สองแห่งจตุกนิบาต ซึ่งในที่นั้นกล่าวว่าพระเจ้ากาลาปุได้ประทุษร้ายขันติวาทีดาบส โดยให้ตัดมือตัดเท้าของท่าน และถูกแผ่นดินสูบ นี่เป็นตัวอย่างโดยสังเขป กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ